ใครใจไม่ถึงห้ามฟัง spoil นี้เด็ดขาดนะครับ คนไทยถูกวีนและคนไทยถูกเสียดสีตั้งแต่ตอนแรก รวมถึงเพลง Backing Track Soundtrack มีแต่เพลงไทยเท่านั้น กลับกลายเป็นว่าได้รับคำวิจารณ์ในเชิงบวกแบบ contrast กันอย่างไร เกาหลีเวียดนามช็อกตาค้างเดาทุกทางผิดก่อนหน้านี้อย่างไร หลังลิซ่าและ The White Lotus ซีซั่นที่ 3 ติดอันดับที่ 7 ของโลกอย่างรวดเร็วอย่างไรบ้าง ทั่วโลกชื่นชมประเทศไทย ชื่นชมการแสดงครั้งแรกของลิซ่า มีความเป็นธรรมชาติมากขนาดไหน และมี reaction และบทวิจารณ์พูดถึงลิซ่ากับ The White Lotus ซีซั่น3ที่ไทยแลนด์เจ้าภาพเป็นอย่างไรมีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง KOUKI Comments กับการรายงานข่าวลิซ่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีการรีวิวจากในฝั่งของกลุ่มคอมเมนต์ต่างชาติมากมาย และรวมถึงนักวิจารณ์ข่าว โดยเฉพาะในประเด็นที่ลิซ่าเนี่ยสามารถขโมยซีนใน The White Lotus ได้อย่างไร และกลับกลายเป็นว่ามีรีวิวต่างชาตินะครับ มีการชื่นชมผลงานของลิซ่าตั้งแต่เพลงในฝั่งของ Born Again featuring กับทาง Doja Cat ศิลปินของอเมริกา และ Raye ในฝั่งของศิลปินอังกฤษนะครับ ในฝั่งของกระแสที่บรรดานักวิจารณ์ในสหรัฐอเมริกา มีการพูดถึงผลงานแสดงครั้งแรกในชีวิตของลิซ่า หรือว่าชื่อเต็มของเธอคือชื่อไทยลลิสามโนบาลในซีรีส์ต่างประเทศ The White Lotus ซึ่งเป็นซีซั่นที่ 3 ที่ถ่ายทำอยู่ที่ไทย ส่วนใหญ่อยู่ที่ทางที่บวกทำได้ดีเกินความคาดหมาย และยากที่จะละสายตาในแต่ละฉากที่ปรากฏขึ้นที่อยู่ในไทยนั่นเองทำให้กลุ่มคอมเมนต์ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ มีการพูดถึงเรื่องราวแบบเดียวกันว่า เป็นมุมมองแบบบวกนะที่ในฝั่งของประเทศไทยถูกพูดถึงจากการที่มีลิซ่าเข้ามาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองนะครับ กลุ่มคอมเมนต์ไทยอาเซียนมีการพูดถึงว่าซีรีส์เรื่อง The White Lotus เนี่ยนะครับทำให้ซีซั่น1และซีซั่น2เนี่ยกลับมาย้อนดูได้อีกครั้งหนึ่งด้วย ภาพสวยคมชัดและลิซ่าแสดงออกมาเป็นธรรมชาติและสมบทบาท จากคนที่ไม่เคยดูมาก่อนก็สามารถรับรู้เรื่องนี้และสามารถประต่อเรื่องกันเดินได้นะครับ ดูเรื่องนี้อยู่บรรยากาศค่อนข้างสวยตัวละครต้องตามต่อไปน่าจะลง detail รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะ ในฝั่งของเพลงประกอบ Soundtrack ก็ถือได้ว่าติดหูไปอย่างมากก็รู้แล้วนะครับว่าเพลงอะไร และในฝั่งของภาค1ภาค2ถ้าใครไม่ดูจะรู้เรื่องไหม เพราะว่าเขามาดูกันทีภาค 3 เลย ทุกคนบอกว่าดูรู้เรื่อง เพราะว่าจากทางช่องแอปพลิเคชัน HBO ในฝั่งของ Max ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะครับ บางคนก็บอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรวอนผู้รู้ให้บอกหน่อยเพราะว่าในวงการของภาพยนตร์และซีรีส์ต่างประเทศนะครับ ในฝั่งของกลุ่มคอมเมนต์บางคนไม่รู้ว่ามีลิซ่าเล่นอยู่ในเรื่องนี้ด้วย เพราะปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับมีแนวที่เกี่ยวข้องกับแนวของเสียดสีตลกดราม่าเกี่ยวกับตัวละครที่ไปพักโรงแรมต่างๆต่างคนต่างไม่รู้จักกันมีถึง3ซีซั่นแล้ว และตอนจบของซีซั่นก็จะทำให้สามารถดูในซีซั่นก่อนๆนั้นนี้มาด้วยนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นคดีแบบกึ่งลึกลับแบบฆาตกร หรือว่าฆาตกรรมแบบลับลวงพรางหรือว่าอาชญากรรมก็มีแบบนี้ด้วยนะ จากกลุ่มคอมเมนต์ต่างๆมากมายจนมีทำให้สื่อของไทยแล้วก็ต่างชาติมีการระบุไว้ชัดเจนว่า สิ่งที่น่าประทับใจไปอย่างมากในซีรีส์ตอนแรกของ The White Lotus ซีซั่นที่ 3 นี้หนีไม่พ้นเพลงประกอบที่เกือบจะเป็นเพลงไทยทั้งเรื่องเลย และแม้แต่วงนอกที่เลือกใช้ยังเป็นวงชื่อไทยจากทางเครื่องบิน แต่ในที่สุดไม่พ้นเพลง Made in Thailand ถูกใช้ไปตั้งแต่ตัวอย่างทีเซอร์ก่อนจะกลายเป็นเพลงเปิดตัวของซีซั่น โดยเพลงไทยเยอะมากๆแต่ทุกคนจำกันได้คือทางเพลง Made in Thailand ของคาราบาว พี่สาวครับของจรัลมโนเพ็ชร God Hell Little Fox ID 9 ID ขึ้นขึ้นลงลงของสรวงสันติ บางสื่อนะครับมีการรีวิวว่า The White Lotus เนี่ยซีซั่นแรกอยู่ที่อเมริกาฮาวายซีซั่น2อยู่ในฝั่งของอิตาลีและซีซั่น3อยู่ในฝั่งของไทย ควรจะดูเรียงกันไหมในแต่ละซีซั่นถ้ารีบหรือว่าอยากดูลิซ่าดูซีซั่นที่ 3 ก่อนเลยได้เลย เพราะเป็นตัวละครใหม่เนื้อเรื่องใหม่สถานที่ใหม่ ระหว่างรอ EP ใหม่ๆ ก็จะมีการทยอยเก็บซีซั่นก่อนหน้านี้เอาไว้ ถ้ามีการแนะนำอยากดูเรียง 1 2 3 ดูได้ มีตัวละครซีซั่นก่อนหน้านี้โผล่มา มี story ที่มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกันอยู่แล้ว อีกอย่างยังไงมันก็เป็นจักรวาลเดียวกันอยู่แล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในซีซั่นที่ 3 จะมีการ spoil เพื่อกระทบในซีซั่น1กับ 2 หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะเป็นการ spoil ผลงานของซีซั่นแต่ละซีซั่นด้วย แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรจะดูเพราะว่าดูอยู่แล้ว เพราะว่ามีลิซ่า เพราะว่าเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นในประเทศไทย อยากให้ดูกันเยอะๆแนวตลกร้ายแบบนี้นานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง และเรื่องนี้ไม่เหมือนเรื่องไหนที่เคยดูมาด้วย โดยเฉพาะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ต่างชาติที่ถ่ายทำในไทยนะครับ ในหลากหลายตัวละครที่มีการพูดถึงในตอนแรกนะครับ โดยเฉพาะให้ดูสีหน้าของลิซ่า ผลปรากฏว่าลิซ่าหรือว่าน้องมุกเนี่ยเมื่อโดนแขกวีนใส่แบบนี้เป็นอย่างไร ก็ดูจะมีหน้าและสีหน้าออกมาแบบงงๆ บางคนก็บอกว่าบทเนี่ยค่อนข้างจะโจมตีและก็กดดันในฝั่งของลิซ่าในแต่ฉากแรกเลย และหลากหลายครั้งจะเห็นว่าซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3เนี่ยมีการสอดแทรกอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เป็นตอนนำร่องที่เต็มไปด้วยเหล่าตัวละครที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะละครตัวริกฮอตเชตนะครับที่รับบทโดยทางวอลตันกอกิน เจ้าตัวเนี่ยได้รับบทบาทจากทางซีรีส์ Fallout มาด้วย ผลปรากฏว่าค่อนข้างตึงและค่อนข้างเครียด และต้องจับตาดูดีว่าลิซ่าจะทำอย่างไรกับตัวละครเหล่านี้นะครับ บางสื่อก็บอกว่าเพลง Made in Thailand เนี่ยทำให้ติดหูอย่างรวดเร็ว อีกหลากหลายสื่อก็มีการพูดถึงจาก Breaking Tag นะครับ โดยเฉพาะ The White Lotus เนี่ยสามารถทำให้ขึ้นไปติดเทรนด์ฮิตในฝั่งของอเมริกาได้ในอันดับที่ 7 เลยขณะที่ซีรีส์เพิ่งเปิดตัวในซีซั่นแรก และเป็นการเล่นซีรีส์เรื่องแรกของทางลิซ่านะครับ ถึงแม้ว่าซีรีส์นี้จะออกมาถึง 3 ซีซั่นแล้ว แต่ว่าถ่ายทำในไทยยังไม่เคยนี่คือครั้งแรกที่เกิดขึ้นในไทย แล้วก็เกิดขึ้นกับลิซ่าเช่นเดียวกัน ตอนเห็นตัวละครเนี่ยนะครับ มีคนบอกว่าตอนเห็นเนี่ยเต้นกับลิซ่าในงาน after party ที่ LA ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกตัวละครบางตัว แต่ผลปรากฏว่าพอมารวมอยู่ในซีซั่นนี้เนี่ยปรากฏว่าเซอร์ไพรส์เป็นหลากหลายคนด้วย เพราะว่าทางเกรกหรือว่าสามีธัญญากลับมาโผล่ในซีซั่นนี้ใน The White Lotus ซีซั่นที่ 3 นั่นเองนะครับ บางคนก็มีการพูดถึง ในฝั่งของน้องมุก เนื่องจาก มีการไปตั้งค่าโปรไฟล์ HBO MAX ของคุณเพื่อค้นหาอวตารร่างของมุกลิซ่าและใช้เป็นรูปโปรไฟล์ของคุณบนแอปพลิเคชันกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนยิ่งติดใจจากตัวละครของมุกมากยิ่งขึ้น น้องมุกกับท่าเรียกมอเตอร์ไซค์ของเขานี่คือ ตัวละครแบบไทยๆเลย EP แรกก็ถือได้ว่าเปิดออกมาได้อย่างสวยงามลิซ่าทำถึงเป็นอย่างมาก ล่าสุดเนี่ยลิซ่ากลายเป็นไวรัลกับการท่าเรียกรถมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว แฟนคลับแซวลิซ่าว่ารถเป็นอะไรอ่ะ บอกใครไม่จอดวีนนะคะ ไทยแท้ 100%เอ็นดูท่าใส่หมวก ตลกเหรอ คนรถเสีย อย่าให้น้องมุกโมโหนะ ล่าสุดเนี่ยในฝั่งของการลงสตอรี่ในอินสตาแกรมต่างๆมากมายก็มีการแปลออกมานะครับ บอกว่าฉากเปิดตัวของ The White Lotus Series 3 ของมุกกับไก่ต๊อก เอาล่ะ ตอนนี้มีใคร spoil มาแล้วเยอะมากๆ ถ้าใครไม่ดูต้องรีบดูได้แล้วนะครับ ในสื่อจะมีการพูดไว้ชัดเจน โดยเฉพาะในฝั่งของสื่อไทยเนี่ยค่อนข้างตื่นเต้นเป็นอย่างมากซีซั่นที่ 3 ตอนแรกเนี่ยดูกันแล้วใครไปดูน้องมุกกันมาบ้างแล้วหรือยัง ส่วนตัวเนี่ยในฝั่งของแอดมองว่าลิซ่าแสดงได้ดีมากๆเลย แถมบทก็น่าจะเยอะอีกด้วยในอนาคต เพราะมีเส้นเรื่องในส่วนของพี่ไก่ต๊อกนะครับ แล้วก็น้องมุกแยกออกมาด้วย และมีปมที่น่าสนใจ เคมีกับคุณเทมทับทิมทองเนี่ยก็ดีออกมามากๆเลย แม้ว่า EP แรกน้องมุกจะยังไม่ได้มีบทบาทอะไรมาก แต่ก็ได้เข้าฉากกับนักแสดงฮอลลีวูดหลากหลายคน และถือเป็นการแสดงครั้งแรกที่ทุกคนบนโลกนี้ได้เห็น โดยเฉพาะฉากต้องรองรับอารมณ์ลูกค้าวินวีน ถือว่าลิซ่าสอบผ่านทำได้ดีมากกว่าสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ด้วย ทั้งสีหน้าท่าทางต่างๆมากมาย การพูดภาษาอังกฤษและภาษาไทยทำได้ดีมากๆ โดยรวมซีรีส์ในเรื่องนี้นะครับ The White Lotus EP แรก เปิดตัวมาอย่างปังที่ไทยแลนด์ มีฉากที่ช็อกและน่าติดตามไปอย่างมาก มีตัวละครที่ค่อนข้างเพี้ยนเพี้ยนเวียดเวียดทุกตัว ดูแล้วอยากดูต่อไปเลย ใครยังไม่ดูต้องรีบดูกันแล้วนะครับ จากตัวตึงและถือเป็นนักแสดงไทยอย่างลิซ่าและลิสาจึงถูกพูดถึงอย่างมากเลยว่า The White Lotus Season 3 นี้ทำเอาแฟนๆ ถึงกับต้องทำท่าเลียนแบบเพื่อล้อเลียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เป็นการล้อเลียนแบบน่ารักน่ารักนะครับ ในสื่อจะมีการพูดถึงเอาไว้ชัดเจน และทำให้กลุ่มคอมเมนต์ต่างๆมากมายบอกว่า ถ้าเรียกมอเตอร์ไซค์ถ้าเรียกแท็กซี่นี้เคยทำเอาไว้ในฝั่งของเกาหลีมาแล้วนะครับ และท่าเหล่านั้นเองก็ถูกใช้ในซีรีส์ The White Lotus นี้ด้วยนะครับ ในสื่อจะมีการระบุเอาไว้และทิ้งท้ายจากคลิปวิดีโอของแอดมินนะ โดยในสื่อมีการระบุว่า การยืนเท้าเอวเฟี้ยวฟ้าวโบกรถเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นไวรัลแล้วทำเอาแฟนๆเนี่ยถึงกับแชร์ในเรื่องนี้มากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าแฟนๆทั่วโลกต่างตั้งตาพารอคอยกันอย่างเยอะมากๆกับ The White Lotus Season 3 ในช่อง HBO Original ในแนวคอมเมดี้เสียดสีสังคมจากฝีมือการกำกับและการเขียนบทของไมค์ไวท์ที่กวาดความสำเร็จในซีซั่น1 และ 2 และยกกองถ่ายมาทำที่เมืองไทย จัดฉากที่เกาะสมุยและภูเก็ตให้กลายเป็นอาณาจักรรีสอร์ทหรูของ The White Lotus เผยลุคแรกของลิซ่าเนี่ยกับบทบาทพนักงานโรงแรมสอบผ่านหรือไม่และเป็นอย่างไร ผลปรากฏว่า The White Lotus Season 3 Lisa lisamanoban ได้นำทัพนักแสดงจากซีรีส์เรื่องนี้ กับการเปิดตัวอย่างสวยงามตั้งแต่อยู่ในฝั่งของงานเปิดตัวอเมริการวมถึงงาน Green Carpet ในงาน Premiere The White Lotus ณไอคอนสยามประเทศไทย โดยลิซ่าได้ปรากฏตัวในชุดสีชมพูกลีบบัวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มก่อนจะให้สัมภาษณ์สั้นๆว่า สวัสดีค่ะลิซ่านะคะ วันนี้มา premiere เรื่อง The White Lotus ที่ประเทศไทยตื่นเต้นมาอย่างมากและหวังว่าทุกคนน่าจะชอบกัน จาก reaction และจาก feedback ต่างๆมากมาย จึงมีการพูดถึงตัวละครของลิซ่าอย่างน้องมุก ที่เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพสำหรับแขกที่พักอยู่ในรีสอร์ท The White Lotus ซึ่งเป็นซีนที่น้องมุกจอดรถอยู่ที่ริมถนนใกล้กับวัด และยืนเท้าเอวโบกรถมอเตอร์ไซค์ที่ไก่ต๊อกรับบทโดยคุณเทวนะครับ เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของ The White Lotus ในซีซั่นนี้พอดีนะ ในสื่อจึงมีการระบุว่างานนี้นะครับทำเอาแฟนๆ พูดถึงซีนดังกล่าว ต่างพากันแคปแล้วก็พากันแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกว่า ทั่วโลกพูดนะ นอกจากนี้มีการพูดถึงการโฟกัสเลขมอเตอร์ไซค์ว่าที่ลิซ่าขี่ด้วยซึ่งเป็นหมายเลข 6223 หรือว่าลิซ่าให้หวยหรือเปล่า จากนั้นก็มีการทำเป็นคลิปไวรัลดังออกไป แล้วกลายเป็นข่าวดังชัดเจนเหมือนที่แอดได้กล่าวมาในแต่ละซีนแต่ละตอนนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และก็กดติดตามนะครับ และขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบถึงตรงนี้ครับ